สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ คลิปนี้เราจะมาดู วิธีการ ถอดท่อร่วม ไอ ดี ของ Toyota VIGO CHAMP Euro สาม นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ VIGO CHAMP ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รวมถึงอุด อี จี อาร์ ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูท่อร่วม ไอ ดี นะครับ ถอดท่อร่วม ไอ ดี ออกมาเพื่อที่จะทำความสะอาดแล้วก็อุด อี จี อาร์ นะครับ ตัวนี้ท่อร่วม ไอ ดี ที่ถอดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ อาจจะไม่ได้สะอาดเท่าไหร่ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าในกล้องมันอาจจะ ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้สะอาด อะไรมากมายนะครับ เพราะว่าผม ไม่ได้ใช้น้ำยาอะไรเลยนะครับ ใช้เป็น น้ำ น้ำเรียกว่า น้ำผงซักฟอกอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นวาล์ว ที่จะปล่อยไอเสียเข้าไปในท่อไอดีของเรานะครับ นี่นะครับ ก็ล้าง แล้วเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้เลย ก็สะอาดได้เท่านี้แหละครับ ปกติจะเป็น คราบนะครับ ดำเคลอะเต็มเลยนะครับ ตรงนี้ รวมถึงบริเวณด้านข้างนะครับ ก็ล้างตัวนี้ด้วย นี่ก็เป็น ชุดลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ตรงนั้น พวกนี้เป็นชุด ท่อน้ำมันนะครับ ไปน้ำมัน แล้วก็ตัวนี้เป็นท่อ อี จี อาร์ นะครับ ยูโร สาม จะเป็นแบบนี้ สามารถอุด อี จี อาร์ ได้โดยไม่ติดโค้ดนะครับ ไม่ต้องรีแมปใหม่นะครับ ก็อุดได้เลยนะครับ เราอุดตรงนี้ด้านนี้แล้วก็ด้านนู้นนะครับ นี่ครับ ก็จะอุดตรงนี้นะครับ ที่อยู่ตรงลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ เราก็จะมาอุด ตรงที่อยู่เสื้อสูบ ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ นี่นะครับ อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับ ที่มีเบอร์สิบตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นรูท่อไอเสียนะครับ ที่จะปล่อยมาเข้าสู่ท่อไอดีนะครับ ก็จะทะลุเสื้อสูบ มาเอาไอเสียฝั่งนี้นะครับผม แล้วก็จะอุดไปเลยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เป็นคลิปละเอียดมากมายนะครับ เป็นแนวทาง ถ้าเป็นตัวยูโรสี่นะครับ มัน ท่อ อี จี อาร์ มันจะเป็นสีเงินเงินสีขาวๆใหญ่ๆเลยครับ ตัวนั้นก็ต้องไปรีแมป ปิดโค้ดนะครับ ไฟโชว์นะครับ ตัวนั้น วิธีการถอดคร่าวๆนะครับ ก็จะมี เหล็กยึดก้านน้ำมันเครื่องนะครับ เหล็กยึดท่อร่วม ไอ ดี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปน้ำมัน หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนะครับ แล้วก็เป็นท่อ น้ำมันตรงนี้ด้วยนะครับ ท่อน้ำมันตรงนี้ นะครับผมแล้วก็จุดสายไฟ แค่นี้เองครับถอดตัว นี้ออกมานะครับเพื่อที่จะ ทำงานได้ง่ายนะครับก็แค่ยก เป็นตัวกรองน้ำมัน เชื้อเพลิงนะครับผมถอดอินเตอร์ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวประกอบเข้าไปเสร็จเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ได้เสร็จสรรพเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับก็ต้องขออภัยด้วยในความไม่ละเอียดนะครับแต่ก็สามารถดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับสำหรับผู้ที่จะทำด้วยตัวเองที่บ้านนะครับอาจจะเสียเงินแค่ซื้อตัวแผ่นอุดมาเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ นะครับผม ตรงกลางนะครับ นั่นนะครับ ก็คือใช้แผ่นมิเนียมประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับแล้วก็ขัน ยึดด้วยน็อตเบอร์สิบเหมือนเดิมนะครับผมใช้ตัวน็อตรองอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่า ตัวแผ่นมิเนียมมันไม่ได้หนามากนะครับเกลียว มันน้อยนะครับก็เลยต้องลองออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวด้านในนะครับ เดี๋ยวดู ตัวด้านในนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม ก็แผ่นมิเนียมปิดไว้ เหมือนกันนะครับเป็น แผ่นมิเนียมประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ผมแนะนำสำหรับผู้ที่จะอุดเองนะครับก็ถ้าเกิดไม่ได้ล้างท่อดีนะครับ ก็จะถอดแค่ฝาครอบตัวนี้นะครับก็สามารถสามารถขันออกได้เลยนะครับ ถอดแค่ฝาครอบสีดำนี้ออก แล้วก็ขันสองตัวนั้นนะครับผม แล้วก็ขันสองตัวในนะครับอาจจะต้องใช้ด้ามต่อยาวใส่ลูกบล็อกออกมาขันนะครับก็พอที่จะมีมุมขันได้บ้างนะครับ ก็ไม่ต้องถอด น่าจะบางทีน่าจะได้ น่าจะบางทีน่าจะติดนะครับตัวไหนน่าจะต้องถอดอินเตอร์นะครับไม่แน่ใจเพราะว่าตอนผมใส่ผมไม่ได้ลองที่จะถอดแค่ตัวท่อนี้นะเพราะว่าผมก็ต้องรื้อหมดอยู่แล้วนะไม่ต้องถอดท่อดีด้วยนะครับตอนนี้ก็อุดเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่จะซื้อมาอุดเองแนะนำให้ซื้อเป็นมิเนียมที่มันมีความหนามากๆนะครับน่าจะปิดดีกว่านี้นะครับตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ บางไปสักนิดหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Toyota VIGO CHAMP นะครับผม ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ก็เป็น Euro สาม นะครับอุดได้ด้วยตัวเองไม่ติดโค้ดนะไม่ต้อง remap นะครับ ก็สตาร์ทเครื่องเดินมาปกติแล้วนะครับตอนนี้ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิธีการอุด อี จี อาร์ Vigo นะครับไม่ ไม่ยากเลยนะครับแผ่นตัวนี้ สั่งซื้อใน ดูในเน็ตมาประมาณร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้ผม ซื้อมาสองร้อยห้าสิบบาท ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับแค่แผ่นบางๆเองนะครับตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณคุณผู้ชม ที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ